รู้จักไข้หวัดมะเขือเทศ อาการกลุ่มเสี่ยงหลังพบในเด็กอินเดีย จากกรณีกระทรวงสาธารณสุขอินเดียได้ออกมายืนยันว่า พบผู้ติดเชื้อไข้หวัดมะเขือเทศในประเทศอินเดีย แปดสิบสอง ราย ซึ่งเป็นเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ พบการระบาดมากที่สุดในรัฐเกรละ ล่าสุดค่ะ ศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นไข้หวัดมะเขือเทศ จากการถอดรหัสพันธุกรรมตัวอย่างสวอปตุ่มแผลจากผู้ป่วย สอง ราย พบว่าเป็นไวรัสคอกซากี เอ สิบหก ที่ก่อให้เกิดโรคมือเท้าปาก ไม่ใช่ไวรัสตัวใหม่ค่ะที่มีชื่อเรียกว่าไข้หวัดมะเขือเทศ เนื่องจากหากติดเชื้อผู้ป่วยจะมีอาการผื่นแดงคล้ายมะเขือเทศ สร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกาย โดยเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ได้ง่ายเป็นพิเศษ เนื่องจากเชื้อไวรัสชนิดนี้แพร่กระจายได้ง่ายจากการสัมผัส เช่นการสัมผัสพื้นผิวที่ไม่สะอาด หรือนำสิ่งของเข้าปากค่ะ สรุปได้ว่าโรคไข้หวัดมะเขือเทศเป็นเหมือนโรคมือเท้าปาก พบการระบาดได้บ่อยในช่วงฤดูฝน อากาศเย็นและชื้น ทำให้มีตุ่มผื่นหรือแผลอักเสบ มีหนองที่ผิวหนัง บริเวณมือ ฝ่ามือ เท้า ฝ่าเท้า และภายในปาก และสร้างความเจ็บปวด โดยผู้ป่วยค่ะจะมีไข้ร่วมกับอาการป่วยอื่นๆด้วย เช่น ไอ เจ็บคอ อ่อนเพลีย ปวดท้อง ไม่อยากอาหาร พบมากในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี โดยทั่วไปค่ะผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้น และหายป่วยภายในเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันได้ สำหรับชุดตรวจ พี ซี อาร์ ในประเทศไทยของไวรัสที่ก่อโรคมือเท้าปาก มีให้บริการอยู่แล้วทั้งในโรงพยาบาลภาครัฐและเอกชน เนื่องจากโรคไข้ออกผื่นเกิดขึ้นเป็นประจำในเด็กเล็กค่ะ